เฮ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่มันดูแปลกตาจังเลยแฮะ เดี๋ยวนั่นใคร เอ้ย นายคือใคร ฉันชื่อกระบองเพชร ฉันช่วยนายมานานแล้ว แปลว่าคนที่วางระเบิดตรงนั้นคือนาย ใช่ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับพวกนาย ฉะนั้นเราเป็นเพื่อนกันนะ โอเค ง่ายชิบหายเลยวะ เออ ก็รีบจบเนาะ เอาแต่คลิปจะ10 นาทีไม่ใช่ไง เออ คลิปถ่ายรอบเมื่อกี้ เผลอลบออกไป จบเลยครับ ลืมถ่ายใหม่ เออ เฮ้ย โอ้ไม่นะพวกมันมาแล้ว ลึกเข้าไปครับหัวหน้าเดี๋ยวผมจัดการพวกเด็กดีเลยไอ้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 เออเอ้ยฉันจะไม่ไหวแล้วนะไอ้ไอ้ยายยายยจ้า ไอ้ไอ้ นี่เลย นี่เลยตากันด้วยไอ้ เออเป็นไงก็ครับนะ ฉันจะไม่ตายไปซะเอ๊ะไอ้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  แกก็กล้าดีต่อกรกับฉันงั้นเหรอนี่เนี่ยไอ้ ไอ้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  ไอ้ ว้าอีอะ ตายสักที ทำไม ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะ มีชีวิตอยู่ยังไงล่ะเป็นไปไม่ได้จุดนี้โดนไปไกลที่เนี่ยเออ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  เออ เออมันไปไหนละ เอ้ยแกไอ้เอ้ยไอ้ทีทีอา เอ้ยอีกเวทนี่เนี่ย ตายตายซะเถอะแกตายซะแกไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไป แกต่างหากที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไปนี่เอ้ย เอ้ยเอ้ยเจ็บชะมัดเลย แกบังอาจพูดแบบนี้กับฉัน ได้ยังไง แก ต้องตาย ด้วยน้ำมือของฉันแกต่างหากที่ต้องตายด้วยน้ำมือของฉัน เนี่ย เอ้ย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 บุมันฟื้นได้ไงเนี่ยสภาพมันเละโคตรโอ้ย เฮ้ยเรากลับมาได้เว้ยพวกเราไม่เข็บที่จ้าเอ้ย เฮ้ยทำไงหนีไปก่อนแล้วกันนะบาย เอามันไป ฉันยังรอดแต่ฉันเดินไปดูมันก่อนดีกว่าอีบุกเกีย เอ้ยเอ้ยเอ้ยร่างกายฉันไอ้ ปืนไม่นะปืน วันนี้ มันถึงคราวเรามาหากัน ที่จะจัดการแก วันนี้ปืน เอาปืนมาดิ มันหมดเวลาแกแล้ว ตายซะเถอะนี่แน่โอ้ย ไม่ ฉันจะไม่ตาย นี่แน่โอ้ย ไปอยู่แล้วดีก่อน ไม่นะโอเคไป ฉันคิดว่าพวกเราไปหาอะไรที่มันปลอดภัยดีกว่านะ ไปหาห้องยาอะไรพวกเนี้ย ที่มันมียารักษาพวกเราได้ โอเคตอนนี้สภาพพวกเรากำลังเละโคตรๆเลย นี่เราก็เดินมาไกลแล้วเนี่ยยังไม่เห็นร่องรอยอะไรเลยเนี่ย ใช่เจ้าเมล่อนก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ใช่แต่พวกเราก็รอดมาได้นะเพราะเจ้ากระบองเพชรมาช่วยพวกเราอ่ะใช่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 เลย เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมไฟดับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวพวกเราไม่ได้อยู่ที่โลกพวกเราอาจจะอยู่ในฐานทัพของมันพวกมันเอาจับตัวเรามาก็ปิดไฟอ่ะใช่ ฉันคิดว่ามันดูไม่โอเคแล้วนะ ใช่มันไม่โอเคอย่างหนัก ฉันคิดว่าเราต้องหาทางเอาตัวรอด ฉันว่ามันต้องมีทางนะ ใช่ฉันก็คิดเหมือนกันว่าต้องมีทางหนี เดี๋ยวตรงนั้นใครอะ เอ้ยเอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยพวกแกมันใครอะทำไมผมกลัวจังเลยเฮ้ยนั่นใครอะมันทำไมผมกลัวจังเลยคำนั้นมันคำของฉันเว้ยไม่ว่าใครคำของฉันนี่นะทีไม่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเปิดซื้อกันตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ ไปเลยครับรออะไรย่าได้ละท่าเดมาตาวี ไปครับวีโอ้ย โอ้ยโอ้ยกระแทกโอ้ สมุดยากดกด ว่า โอ้ เจ็บชะมัด โอ้ยโอ้ใบไม้แตกเลย สภาพ นี้ไม่รอด ในสุดก็หายารักษาเจอแล้วใช่เดี๋ยวทำเครื่องอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นเครื่องดีเจอะไรสักอย่างเนี่ย แต่มันดูไม่สวยเลยยอดจริง เฮ้ยนี่มันโทรศัพท์เนี่ย น่าจะเป็นของเจ้า GTR นะ ใช่น่าจะเป็นของเจ้า GTR นะ เหมือนจะเป็นโทรศัพท์ใหม่ของมันเนี่ยใช่ ฉันคิดว่า เจ้าตรงเนี้ยมันอาจจะมีอะไรที่ช่วยเราได้เราอาจจะลองโทรหาใครสักคน เอาละมานี่ กูโมโหแล้วนะ เอาที่จีเนียส โอเค ลองโทรศัพท์ดูก่อนตืดฮัลโหลครับนี่ใครครับ อ๋อผมคือตำรวจผมคือทหารครับคุณทหารช่วยมาช่วยผมหน่อยครับอะไรล่ะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ โอเคครับ โอเค ตอนนี้พวกทหารจะมาช่วยพวกเราแล้ว เตรียมเปิดสงครามกับไอ้พวกนั้นไอ้พร้อมใช่เดี๋ยวเตรียมเปิดสงครามกับพวกมันกัน พวกมันต้องเละแน่นอน แต่เราต้องหาทางออกกันใช่โยนให้ยิงแม่ง ทำลายข้าวของนาย เอ๊ะนี่แกมาดิเด็แกมีอะไรกับฉันเหรอฮะแกอยากมีเรื่องเหรอ ป้าจะไม่ได้อยากมีเรื่องแกอยากมีอะไรล่ะ มีตีนไงอ้อยอ้อยนี่นะเต้าทีไปอีกรอบอ้อย เรียบร้อยเรากำจัด เอ๊ะแล้วกำจัดเอ็กดีได้แล้ว มันกระเด็นไปได้วะ ไอ้พวกเหี้ย ในที่สุดเราก็กำจัดมันได้แล้ว ใช่เรากำจัดมันได้เรียบร้อย แต่ฉันคิดว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะเราจะต้องรอให้พวกทหารบุกมาถึงนี่ก่อนนะ ใช่เราต้องรอให้ทหารนั่นไงทหารมาแล้วไหนไหนไหน แล้วจริงด้วยแต่ทำไมทหารมาน้อยผิดปกติจัง ทหารที่เหลืออยู่ด้านนอกครับ เขากำลังโจมตีกับพวก TTR อยู่ครับ อย่างนี้นี่เองแล้วตอนนี้ด้านนอกสถานการณ์หนักมากเลยอะใช่ ตอนนี้บ้านเมืองกำลังเละเลยครับ แต่ถ้าเกิดจบสงครามนี้แล้วก็คุณจะต้องจ่ายหนี้สินมาทั้งหมดนะครับ ก็ได้ คุณด้วยคุณกระบองเพชรโอเคเดี๋ยวทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โอเค ฉันจะไม่ต้องการคนเดียว เอาละคุณรีบตามผมมาเลยครับ โอ้ย โอเคตามเข้าไปกัน เอาละได้เวลาไปจัดการปิดเรื่องนี้กันเถอะ โอ้ย พวกแกนี่กล้าดีมากเลยเนี่ยยกทัพทหารมาตีฉันได้งั้นเหรอ แม่พวกแกคนจะจัดการฉันยาก มันต้องใช้เวลานานนะก็จัดการฉันได้ เฮ้ย แต่ครอบของฉันตายไปก็เพราะแก ฉันจะล้างแค้น ให้ได้ จำได้เลย ตอนเด็กๆมันทำร้ายครอบครัวของฉัน เฮ้ยพ่อแม่ไม่นะ พ่อแม่ ทำไม พ่อเดี๋ยวนั่นใครน่ะ ไปดีกว่ารีบไปแจ้งตำรวจดีกว่า จะบอกด้วยว่าไอ้หมอนั่นฆ่าพ่อแม่ของฉันจะตามมาฆ่ามัน แม่พ่อผมจะไว้ผมจะล้างแค้นให้พ่อแม่ได้ ข้ารอก่อนผมจะจัดการเอง ผมจะล้างแค้นให้ได้ขอสัญญา ผมจะจัดการมันผมจะตามล่ามัน ผมจะตามล่ามัน แล้วจากนั้น ก็เกิดบางอย่างกับใบหน้าของเขา เขาร้องไห้เยอะเกินไปทำให้หน้าตาของเขาเปลี่ยนไปเพราะเขาติดโรค ร้องไห้หน้าบัน แล้วเขานั้นก็โดนเพื่อนล้อเลียนเขาเลยต้องใส่หน้ากากปิดบังตัวเองไว้แล้วเขาก็โดนมหาเศรษฐีพันล้านเก็บไปเลี้ยงทำให้เขานั้น อยู่ได้มาถึงตอนนี้แล้วพอพ่อแม่มหาเศรษฐีพันล้านของเขาตายเขาก็ได้ทำการสร้างบริษัท TTR ขึ้นมา ไม่ใช่ดิ GTR ขึ้นมา แล้วเขานั้นก็สัญญาว่าจะตามล่าเมล่อนให้ได้ เขาจะฆ่าเมล่อนจนกว่า เขาจะล้างแค้น พ่อแม่ของเขาได้เขาจะไปตามล่าเมล่อน